ห้องน้ำอยู่ไหนวะเนี่ย ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ <coughs> อู้เมล็ดข้าวโพดหล่นเต็มเลย เข้าห้องน้ำก่อนครับ พี่น้องเอ้ยปวดเยี่ยวอ่ะ จอดได้ไหมตรงนี้จอดได้เด้อจอดได้เด้อ เดี๋ยวจะพาไปเข้าห้องน้ำ พาไปเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่งนะ พี่น้องนะ สวัสดีครับผมสวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ แวะจอดพักเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง นะ อันนี้เดินทาง กลับบ้านกรุงเทพแล้วครับอู้นกน้อยนกน้อยทำรังแต่พอตัว ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง ปักธงชัยนะครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย เครื่องซักผ้าผม ล้มเอียงกระเทเล่เลย โอ้โหตายแล้ว ผมต้องจับตั้งใหม่นะเนี่ย เอาไม่อยู่ครับ ขับเร็วเกิน เอาไม่อยู่ <laughs> อู้เครื่องซักผ้าเกือบตกรถ ดูสภาพครับ เครื่องซักผ้าผมเกือบหล่นแล้วพี่น้อง โอ้ยตาย เกือบซวยครับ งานนี้ อยู่ท่านี้เลย โอ้ยเย็ด เรียบร้อยเลยเนี่ย เครื่องซักผ้าเกือบตกรถพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยมาจัด ตั้งเครื่องซักผ้าใหม่โอ้เกือบแล้วครับ ชิบหายเลย เกือบไม่ลงมาดู เครื่องซักผ้า <laughs> โอ้ยเวรกรรมเพราะว่ามันโดนลมเนาะ ลมมันดูดเนี่ย ดูดิ โอ้โห ถ้าเป็นของเบาๆแบบนี้ร่วงไปแล้วครับ ล้มลงมาไงวะเนี่ย จะเอาขึ้นยังไงเนี่ยคนเดียวเนี่ย เอ้าเดี๋ยวค่อยมาดูกันเดี๋ยวไป ทำธุระส่วนตัวก่อน เอาเดี๋ยว ผมจะ ไอ้นี่เครื่องซักผ้าก่อนนะ เอาเครื่องซักผ้าขึ้นก่อนนะครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะเร็วจะแรงไปถึงไหน โอ้ยตายแล้ว โอ้ย มีเสียง เพลงอีกตายแล้ว เดี๋ยว อันนี้มัน ตอนมามันมีอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ยใบรับประกันเหรอ เดี๋ยว ลอกออกเลย ไม่ได้ละ ทิ้งไว้ในรถนี่แหละลอกออกก็ทิ้งไว้ในนี่แหละ เดี๋ยวจะ ไอ้นี่ครับจะจับเครื่องซักผ้าตั้งขึ้นครับ เพราะว่า ตอนนี้คือ มันไม่ได้อยู่ในทรงของมันแล้วอะนะ มันไม่ได้อยู่ในทรงของ <laughs> หรือว่าจะนอนไปท่านี้เลยวะ ไม่ได้นอนไปท่านี้ไม่ได้เพราะว่า มันจะดึงเอาลมมันจะเข้าไปในกล่องใช่ไหมลมมันจะเข้าไปในกล่องมันจะดึงขึ้นเนาะ เดี๋ยวเราต้องจับไปตั้งท่าใหม่ เอาตั้งใหม่ก่อนนะครับ มารอดูกัน ว่าผมจะเอาขึ้นได้ไหมเนี่ยคนเดียว มารอดูกันไป พี่น้องเอ้ย โหดจริงๆเลย มันอะไรจะโหดขนาดนี้วะเนี่ย <laughs> Fast and Furious โอ้โห วิ่งทะลุ ไม่เลยไม่ใช่ทะลุนรกนะวิ่งทะลุไม่ โอ้โหตายแล้วกู วิ่งอะไรขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ย โอ้โหแล้วผมจะเอาขึ้นยังไงคนเดียวนี่พี่น้องเอ้ย ไม่ใช่แล้วล่ะ งานนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ ไม่ใช่แล้วล่ะเอาขึ้นคนเดียวนี่เป็นไปไม่ได้แล้ว อ๋อเรียบร้อยครับ ได้แผลเลย โดนนี่ครับ ไอ้ลวดหนามเนี่ยโอ้โห ได้ไปเลยเมื่อกี้นี่ ปืดเลย ก็ จัดเตรียมเรียบร้อย เอากลับเข้าเอาตัวนี้ออกเลยเพราะว่ายกคนเดียวไม่ไหวครับมันไม่มีใครช่วยยกนะ ก็เลยต้องเอาตัวรองพื้นมันออกเลย <laughs> โอ้ย ตอนแรกก็นึกว่ามันจะไม่ดูดออกนะครับเพราะว่าตั้งแล้วเราเอาของอัดแน่นเลย นึกว่ามันจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะไม่ถอนตัวขึ้นมา สุดท้ายแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลย ตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มปตท.นะครับ ปักธงชัยนะครับผม เดินทางมา เมื่อคืนนี้ครับออกจากกรุงเทพมาก็ตีสี่ เกือบตีสี่ครึ่งแล้วนะครับ ก็จับเวลาตั้งเวลาเอานะครับ ผมก็คำนวณระยะเวลา ที่ผมคำนวณไว้ก็คือ6 โมงเช้าผมต้องถึงปากช่องนะ แล้วก็ ประมาณ 8 โมงนะครับ ผมอ่านว่าผมน่าจะถึง ประโคนชัยหรือไม่ก็บ้านกรวดนะ ผมอ่านอย่างนี้ เดี๋ยวจะไปแวะหาน้องๆนะครับ แวะหาน้องๆที่ หน้างานนะครับ แต่ไม่ได้มีอะไรติดไม้ติดมือไปฝากเลยครับ ผมก็หมดตัว นะ ผมก็หมดตัว โอ้โห ดูรถอ้อย รถอ้อยมา โห แบกเต็มกล่อง เต็มลำมาทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ ใส่ล้นมากกว่านี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวลอดช่อง รีดอ้อยไม่ได้อีก นี่ อันนี้ก็จอด พักครับ ถ้าไม่จอดเข้าห้องน้ำก็ไม่เห็นนะครับว่า เครื่องซักผ้าจะปลิวตกรถ มันอะไรจะแรงขนาดนั้น <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ จะได้ไปล้างไม้ล้างมือแล้ว ดูดิ ได้แผลเลยครับ โอ้ย นะครับ ก็ต้องจอด ดูรถนะครับ เช็ครถเช็คลา อันนี้ก็ปลิวหายไปแล้วข้างหนึ่งแล้วเนี่ย ไอ้ดุมปิด เห็นไหมเนี่ย ไอ้ฝาปิดดุมล้อเนี่ย ก็ปลิวหายไปเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ รักษาสุขภาพด้วยเด้อ พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับ บ๊ายบายครับผม